Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงจะสบายดีนะคะ วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงงานที่ สาม ของแอนในสวีเดนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ฟังงานที่ หนึ่ง กับงานที่สองเนี่ยก็ฟังได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่แอนจะไปพูดถึงงานที่ สาม ของแอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามมาเนี่ยก็ถามเข้ามาได้ถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์หรือว่าอาจจะส่งอีเมลเข้ามาก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะที่ส่งคำถามเข้ามาทาง Instagram เนี่ยถ้าเกิดว่าเหมือนเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็จะไปเหมือนแบบ end up ในที่มันเป็น junk ที่แอนอาจจะไม่ได้เช็คบ่อยมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ให้แอนตอบเร็วๆเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยหรือว่าอีเมลมาก็ได้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มงานที่ สาม กันเลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะแอนได้เกริ่นไปแล้วว่าหลังจากที่แอนหรือว่าก่อนหน้าที่แอนจะจบภาษาสวีดิชเนี่ยแอนก็ได้หางานทำจริงๆก็ไม่ใช่งานหรอกเป็นฝึกงานนะคะ หก เดือนในบริษัทที่เกี่ยวกับเหมือนเป็นวิศวกรนิดนึงก็คือบริษัทนี้เขาจะผลิตพวกเครนที่ใช้ยกตู้คอนเทนเนอร์ในพวกท่าเรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งงานนี้ก็คือไม่ได้เงินเดือนแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์แทนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่แอนได้ฝึกงานกับบริษัทนี้แอนก็ได้หางานอีกอันนึงนะคะ ที่เป็นงานทำความสะอาดเพื่อที่จะสามารถเลี้ยงชีพได้ในสวีเดนนั่นเองค่ะ ก็แอนทำงานนี้ทั้งหมด หก เดือนนะคะ ก็คือได้เหมือนกับว่า เหมือนช่วยบริษัทหา warehouse ที่ลาตินอเมริกานะคะ หลังจากที่ช่วยหาได้แล้วเนี่ย จริงๆ แอนก็ถามเขาแหละว่าสามารถรับแอนเข้าทำงานได้ไหม คือมี position เปิดไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทางบริษัทอะหรือว่า manager ของแอนเองเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีตำแหน่งเปิด โดยเฉพาะตำแหน่งที่แอนเข้าไปฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย คือแอนก็รู้สึก fail เหมือนกันนะ เพราะว่าตอนแรกที่เราสมัครเข้าไปอะเขาเหมือนแบบ เหมือนแอนรู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าเราแบบทำโปรเจกต์ได้อะเขาก็น่าจะจ้างเราต่อใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นแค่โปรเจกต์ที่อยากจะแบบเหมือนอยากจะให้แบบ เออแอนก็คิดนะว่าแบบสมมติถ้าเขาจ้าง consultant อะมันก็อาจจะแบบ คืออาจจะแพงกว่าไง แต่ว่าถ้าจ้างแบบเหมือนเราไปฝึกงานอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นสิ่งที่แอนคิดเองนะคะ ก็ยังไงแล้วแอนก็เลยบอกเขาว่าอ๋อไม่เป็นไร แต่ว่าให้ keep in touch อะไรเงี้ย แต่แอนก็เข้าใจได้นะ ก็เลยแบบตัดสินใจว่าโอเค ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยแอนก็เลยจะไปหางานใหม่ ซึ่งตอนที่แอนคุยกับเขาว่าแอนไม่ได้คุยกับเขาตอนที่เลิกฝึกงานนะคะ แอนคุยก่อนหน้าประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าพอหลังจากที่แอนคุยคืออันนี้ก็เป็นทิปอย่างหนึ่งค่ะเหมือนกับสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปทำงานที่ไหนที่ contract ที่ไม่ใช่ permanent ก็คือ temporary ใช่ไหมชั่วคราวเนี่ยเราอาจจะถามเขาก่อนได้ล่วงหน้าว่าตกลงจะจ้างต่อไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่จริงๆเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับว่า เหมือนเป็นใบสัญญาที่เป็นชั่วคราวอะค่ะ เป็น temporary contract ซึ่งถ้าเป็น temporary contract เนี่ย หรือว่าสัญญาชั่วคราวเนี่ย เขาก็จะต้องเอ่อเหมือนแจ้งเราล่วงหน้านั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่แจ้งเราล่วงหน้าใช่ไหม เราก็จะมีสิทธิ์ ทำงานต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ แอนไม่แน่ใจว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน หนึ่ง เดือนหรือ สาม เดือนนะ อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเกิดว่าเรามี contract ชั่วคราวใช่ไหมคะ จะหมดวันพรุ่งนี้อ่ะพูดง่ายๆ แต่เขาอ่ะไม่ได้แจ้งเราล่วงหน้า เดือนที่แล้วของวันพรุ่งนี้อ่ะเราก็สามารถทำต่อไปได้อีกเดือนหนึ่งจนถึงวันที่เขาเนี่ยแจ้งเรา แล้วเราก็แค่เหลือแค่เดือนเดียวที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรา sign contract เนี่ยเราอาจจะต้องอ่านให้ละเอียดนิดนึง แล้วก็ศึกษาข้อกฎหมายนิดนึงด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในประเทศสวีเดนนะคะ การทำงานที่เป็น contract แบบชั่วคราวเนี่ยมันก็เหมือนแบบดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ หลาย ๆ คนเนี่ยก็อยากจะทำงานเพื่อที่จะได้ contract ที่เป็น permanent นั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เราทำงานชั่วคราวเนี่ยเราอาจจะเหมือนแบบไม่มีสิทธิ์ อย่างเช่นว่ากู้เงินซื้อบ้านหรือว่ากู้เงินทำอะไรต่างๆนะคะ แต่เมื่อที่เราเนี่ยได้เป็น permanent กับบริษัทเนี่ยเราก็สามารถเหมือนยื่นกู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรแบบนี้ได้เองค่ะ เพราะว่าที่แบงก์อ่ะเขาก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีความมั่นคงพอ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยข้อกฎหมายในสวีเดนเกี่ยวกับการเหมือนกับว่าดูแล เขาเรียกว่าอะไรล่ะภาษาไทย ดูแลแรงงานใช่ไหมเออใช่แหละ ดูแลเหมือนว่าคนทำงานเนี่ยค่อนข้างจะดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบได้ permanent ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ และในประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะมีกฎของการทำงานก็คือ first in last out ก็หมายถึงว่าคนที่เข้าไปทำงานเป็นคนแรกอย่างเงี้ย ก็จะไม่โดนไล่ออกก่อน เขาเนี่ยจะเลือกที่จะไล่คนที่เข้ามาทำงานหลังสุดออกก่อนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะก็มาเข้าเรื่องงานที่สามของแอนค่ะ ก็หลังจากที่แอนได้คุยกับผู้จัดการของแอนแล้วใช่ไหมคะ แอนก็เหมือนรู้แล้วล่ะว่าอนาคตก็คืออาจจะไม่ได้ทำงานที่นี่อะไรเงี้ย แอนก็มีเวลาเดือนหนึ่งที่จะหางานค่ะ แอนก็เลยแบบลองไป search หางานดูนะคะ ในประเทศสวีเดนนะคะ จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ องค์กรหรือว่าเป็นบริษัทที่เป็นกึ่งรัฐบาลกึ่งเหมือนเหมือนรัฐรัฐวิสาหกิจนั่นเองค่ะ ที่ช่วยคนที่กำลังหางานเนี่ยจะชื่อว่า Arbetsförmedlingen นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ก็คือเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่สวีเดนแล้วเรายังไม่มีงานทำแล้วเราอยากจะแบบเหมือนหางาน แล้วก็อยากให้บริษัทเนี่ยเหมือนหา job coach ให้เราใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ Arbetsförmedlingen นี่แหละค่ะ ก็เราเนี่ยเราตัวเราเองเนี่ยอาจจะไปที่สถานที่นั้นเลยก็ได้ หรือว่าเราอาจจะ register ทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเหมือนแอนเนี่ยอยู่ที่นักกะ commune ใช่ไหมคะ แอนก็จะ search Arbetsförmedlingen ที่อยู่ในนักกะ commune นั่นเองค่ะ เพราะว่าทุก commune เนี่ยก็จะมีออฟฟิศของ Arbetsförmedlingen ก็คือให้เพื่อนๆหา Arbetsförmedlingen ที่ว่าใกล้ที่สุดที่เพื่อนๆอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจว่าจะหางานยังไง ควรจะ register ใน Arbetsförmedlingen ยังไง หรือว่า recruitment company อื่นๆ แล้วก็เขียน resume เขียน ซี วี ยังไงเนี่ยแอนขอไปพูดในคลิปหน้าแล้วกันนะคะแอนจะได้สอนเลยว่ามี website ไหนบ้าง ควรจะหายังไง อาชีพไหนควรจะไปหา website ไหนอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มาถึงงานของแอนเนาะ พอแอนแบบว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าแอนเนี่ยควรจะหางานใหม่ แอนก็เลยส่งใบสมัคร แต่ว่าคือแอนเนี่ยไป search เหมือนบริษัทที่เป็นเหมือน job coach นะคะ ที่เกี่ยวกับสายงานแอนก็คือทางด้าน supply chain กับ logistics ก็จะมี Michael Page แล้วก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งคือจำชื่อไม่ได้แล้วอะมันเป็นภาษา Swedish แอนก็เข้าไปสมัครนี่ค่ะใน website เขา แล้วเขาก็จะมีเหมือนว่าเป็นอีเมลส่งมาให้เราก็คงจะเหมือนเมืองไทยแหละที่ว่าเราเลือกว่าเราอยากสมัครงานประเภทไหนเขาก็จะอีเมลมาให้เราใช่ไหมคะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ไปเจอบริษัทนึงบริษัทนี้ที่แอนเจอนะคะ ก็แอนก็เข้าไปอ่านโปรไฟล์ก่อนแล้วว่าเออบริษัทนี้โปรไฟล์เป็นไงบ้างดูแล้วก็เป็นแบบ international ดีนะคะแอนก็เลยส่งใบสมัครไป ซึ่งส่งใบสมัครไปเนี่ยแอนส่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ เพราะตอนนั้นแอนรู้สึกว่า จริงๆอ่ะเพื่อนๆอาจจะถามนะว่าเออแล้วฉันควรส่งภาษาสวีดิชไหมหรือว่าส่งอังกฤษได้ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยนะ เกิดว่าส่งภาษาสวีดิชได้เนี่ยมันก็จะดีค่ะ ช่วงนั้นก็คือรีบก็ไม่ได้มีแบบเวลาที่จะมาเขียนเป็นสวีดิชอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยส่งเป็นภาษาอังกฤษไป แล้วหลังจากนั้นก็ไปสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้งานค่ะ ก็ตอนแรกเนี่ยมันเป็นงานเหมือน trainee ก่อน หก เดือน แปลกมากเลยอะส่วนใหญ่จะได้เป็นฝึกงานหรือว่า trainee อะไรอย่างงี้เนาะ ก็คือ แล้วก็หลายๆคนอาจจะถามว่าเราสัมภาษณ์ที่สวีเดนเนี่ยเหมือนไทยไหมคือจริงๆมันก็แล้วแต่บริษัท แล้วตัวแอนเองไม่เคยทำงานที่เมืองไทย แต่ว่าเคยทำงานที่เมืองจีนแอนว่ามันก็คงจะคล้ายๆกันละค่ะ แต่ว่าถ้าบริษัทใหญ่ๆหน่อยอะเหมือนแอนอยู่สวีเดนมาค่อนข้างนานใช่ไหมคะ เวลาที่แอนสัมภาษณ์ถ้าเกิดสัมภาษณ์บริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสัมภาษณ์ประมาณแบบ สี่ถึงห้า ครั้งก็คือต้องเจอแบบ head ของทุกๆแผนกก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างบริษัทนี้เองเนี่ยที่เป็นขาย cosmetic เนี่ยนะคะแอนก็สัมภาษณ์รู้สึกประมาณ สี่ ครั้งมึงจนกว่าเขาจะตัดสินใจว่าเลือกเรานั่นเองค่ะ ก็หลังจากที่ แอนได้งานนี้ก็เซ็นสัญญาค่ะแต่ว่าตอนแรกอ่ะแอนก็คิดแล้วนะว่าแบบเออ trainee เนี่ยมันจะได้เงินเดือนหรือเปล่าใช่ไหมแต่สุดท้ายอะเขาก็ offer เงินมาให้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เท่ากับเงินเดือนของพนักงานหรอก แต่ก็เป็นเหมือนเงินเดือนแบบ trainee ก็คือเหมือนพนักงานฝึกงานนั่นแหละ เออ แต่เขาอาจจะใช้แบบคนละชื่อกัน <laughs> คือบริษัทที่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็น internship ใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็จะเป็น trainee อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายอ่ะ คือก็ดีใจอ่ะ ก็คืออย่างน้อยคือฝึกงานใช่ไหม แล้วโอกาสของเราที่จะได้ทำงานต่อ ก็คือมีสูงกว่าเพราะว่าใน job description นะคะเขาก็เขียนเลยว่าถ้าเกิดว่าฝึกงานผ่านก็คือจะได้รับเข้าทำงานก็เลยว่าเออมันก็เป็นโอกาสที่ดีของเราใช่ไหมแล้วก็ตอนที่แอนฝึกงานเนี่ยแอนได้เงินอยู่ประมาณคือมันนานมากแล้วอะรู้สึกว่าจะอยู่ตกประมาณที่ หมื่นแปดพัน โครนนะคะก็คือ หมื่นแปดพัน โครนเนี่ยก็คือ uh, before tax ก็คือก่อน tax นั่นเองค่ะแล้วก็แอนเนี่ยจ่ายภาษีอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะถามว่าแล้วภาษีเนี่ยมันมันจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจริงๆเนี่ยค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบนิดๆแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ kommun ที่เราอยู่ด้วยซึ่ง kommun ที่แอนอยู่คือนักกะรู้สึกของแอนจะจ่ายประมาณสามสิบเอ็ดนิดๆเกือบสามสิบสองถ้าเกิดเราอยู่อีก kommun นึงเนี่ยเราก็อาจจะจ่ายน้อยหน่อยอันนี้เนี่ยแอนค่อยมาอธิบายทีหลังแล้วกันนะคะว่าทำไมมันถึงต่างกันแล้วหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมบางคนบอกว่าจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีเหมือนกันนะคนที่จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเพื่อนแอนนะเขาได้รายได้สูงมากยิ่งรายได้สูงเราก็ยิ่งจ่ายสูงเพราะมันจะมีเหมือนค่ามีนคล้ายๆกับเมืองไทยนี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสมมตินะถ้าเกิดว่าเรา ได้เงินเดือนที่สูงกว่า ที่รัฐกำหนดใช่ไหมอีกแบบเหมือนเป็นขั้นที่สองเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเพิ่มอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย การจ่ายภาษีเนี่ยก็จะไม่เท่ากันของแต่ละคนนั่นเองค่ะและในที่สุดนะคะเพื่อนๆแอนก็ได้เข้าไปทำงานค่ะวันแรกที่เข้าไปทำงานก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันเนาะก็คือแบบเฮ้ยฉันได้งานแล้วจริงๆคือก็ไม่รู้ได้ไหมนะแต่มันเป็นฝึกงานแล้วก็ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกดีใจแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้บอกที่บ้านก็คืออยากจะให้มันมั่นคงก่อนงานที่สามนะคะที่แอนได้ทำเนี่ยก็เป็นงานที่ตรงกับสายงานที่แอนได้เรียนมาเลยค่ะตอนแรกคิดว่าจะต้องใช้ภาษาสวีดิชเยอะใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือใช้ภาษาอังกฤษเยอะมากกว่าว่าอีเมลทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วก็งานที่แอนทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเหมือนติดต่อ planner จากต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะประเทศจีนกับฮ่องกงแอนก็คิดเหมือนกันเนาะเขาอาจจะจ้างแอนเพราะว่าเหตุผลนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยตอนที่แอนหางานในสวีเดนในสวีเดนใหม่ๆเนี่ยก็คือประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างบูมมากสวีเดนเนี่ยจะย้ายฐานการผลิตไปที่เมืองจีนค่อนข้างเยอะมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราได้งานด้วยนะอันรู้สึกว่าแบบนั้นนั่นเองค่ะตอนที่เขาไปทำงานวันแรกเนี่ยรู้สึกแบบ relax มากเลยรู้สึกว่าผู้จัดการ manager เนี่ยเขาก็ treat เราแบบค่อนข้าง คือไม่รู้ว่า treat ดีไหมนะแต่ว่าลักษณะการพูดที่เราที่เขาคุยกับเราอะจะไม่เหมือนกับตอนที่แอนอยู่เมืองจีนแอนรู้สึกว่าตอนที่แอนไปสัมภาษณ์ที่เมืองจีนนะคะคือเวลาคุยกับผู้จัดการหรือว่าคนที่สูงกว่าแอนจะรู้สึกว่าเขาจะมีเหมือนแบบ คล้ายๆกับ hierarchy ที่แบบเฮ้ยฉันสูงกว่าเธอนะฉันมาจ้างเธอแต่ว่าพอเข้าไปทำงานที่บริษัทเนี้ยคือรู้สึกว่าทุกคนเท่าเทียมกันแล้วก็โต๊ะผู้จัดการอะคือติดกับแอนเลยคือนั่งติดกับแอนแอนก็สงสัยเหมือนกันนะแต่สุดท้ายอ่ะคือพออยู่สวีเดนไปนานๆนะคะรู้เลยว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยในสวีเดนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีว่าผู้จัดการเนี่ยต้องแบบ เหนือกว่า คือผู้จัดการตำแหน่งก็สูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าผู้จัดการเองเนี่ยเขาไม่ได้คิดเลยว่าฉันเนี่ยคืออยู่สูงกว่าคุณ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยคุยหรือว่า brainstorm กันเนี่ยเขาก็จะคุยกับเราเหมือนเพื่อน เรามีสิทธิ์ที่จะเหมือนโต้แย้งเขาได้ มีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดความเห็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แอนรู้สึกชอบมากเกี่ยวกับสวีเดน เพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากกว่า แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะในกลุ่มหนึ่งมันก็จะต้องมีผู้นำใช่ไหมคะ ก็คือผู้จัดการนั่นแหละ แต่เขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่า เออเขาสูงกว่าเราด้อยกว่าอะไรอย่างนี้ และแอนก็เคยไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอนรู้สึกชอบมากเลยนะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ คือพอแอนทำงานไปเรื่อยๆ บางทีเนี่ย เราก็คือทำงานเพลินใช่ไหม แล้วคือทุกคนก็กลับบ้านกันหมดแล้ว แล้วมีผู้จัดการอยู่อ่ะ คือ เขาเดินมาไล่แอนกลับบ้านนะเขาบอกว่า you ปิดคอมแล้วก็กลับบ้าน เพราะว่า you จะต้องมีชีวิตที่เป็นชีวิตของ you ด้วย ไม่ใช่อยู่ที่ทำงานอย่างเดียว แอนก็เลยแบบ เออแบบมันเป็นแบบ eye opening มากเลยว่าแบบ culture มันแตกต่างกันจริงๆ เพราะว่าตอนที่แอนเคยทำงานที่ มันเป็น finance ด้วยล่ะที่เมืองจีนเนี่ยแอนทำงานบางทีนะถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งโดยเฉพาะแบบเวลาที่ช่วงแบบปิดบัญชี แต่ที่สวีเดนเนี่ยเขาจะค่อนข้างดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาถือว่า ไม่ใช่ถือสิ เขาว่าคิดว่าคนเราเนี่ยทำงานไม่ได้ทำงานอย่างเดียว คืองานไม่ใช่ชีวิตทั้งหมด เราจะต้องมีชีวิตที่เป็นชีวิตส่วนตัวของเราด้วย เหมือนกับ work life balance ในสวีเดนเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เหมือนอย่างแอนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนแอนที่อยู่เมืองไทยหรือว่าที่เมืองจีนคือ เหมือนกับว่า work ethic อ่ะมันก็จะเป็นแบบ work is life ก็คือแบบงานก็คือชีวิตใช่ไหมแต่สวีเดนเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น มันก็ทำให้แอนรู้สึกดีนะรู้สึกชอบด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอนรู้สึกชอบคือ ผู้จัดการหรือเจ้านายอ่ะไม่ได้มาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนงานที่แล้วอะค่ะเขาก็คือมั่นใจในตัวเราอะเหมือนถ้าเขา assign งานอะไรอะเขาก็จะไม่มาแบบเหมือนมามาตรวจหรือว่ามาถามทุกวันนอกจากที่ว่าเราจะอัปเดตเหมือนเป็น weekly update ให้เขาว่าเราได้ทำอะไรมาบ้าง งานมัน progress ไปขนาดไหนแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน มันก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานที่สวีเดนเนี่ยมันก็เลยแตกต่างจากที่เมืองจีนที่แอนเคยทำนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอนชอบมากเลยก็คือ fika ค่ะแอนเนี่ยได้พูดถึง fika ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูหรือว่าไม่รู้ว่า fika คืออะไรเนี่ยก็เข้าไปดูได้ในลิงก์นี้นะคะ แต่ว่าจะเกริ่นง่ายๆคือ fika เนี่ยก็เป็นการที่เราเนี่ยมานั่งดื่ม coffee กับเพื่อนเราหรือว่าเพื่อนร่วมงานเพื่อที่จะ relax แล้วก็มา chit chat อะไรเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เรื่องงานนะคะ ซึ่งในสวีเดนเนี่ยจะเป็น culture ที่คือเป็นแบบ fika เนี่ยถือเป็น culture เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเลยแหละมันอย่างเช่นแบบโดยเฉพาะแบบว่าช่วงเที่ยงหรือช่วงวันศุกร์ตอนตอนช่วงบ่ายเนี่ยเหมือนหัวหน้าจะเดินเข้ามาบอกเลย let's fika ก็คือแบบเขาจะแบบ เขา relax มากอะเขาไม่ได้ fix ว่าเราเนี่ยจะต้องนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะตลอดเวลา คือเขาไม่ได้มาเช็คเราเลยว่าเฮ้ยคุณอยู่โต๊ะทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือตราบใดที่คุณทำงานเสร็จอะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ส่วนไหนของบริษัทหรือว่า fika อยู่อะเขาก็ไม่ได้มายเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่แอนชอบมาก เหมือนแอนจำได้เนาะตอนที่อยู่เมืองจีนอะมีเพื่อนคนนึงเก้าอี้ของเขาอะพัง คือล้อมันเสียมันเลื่อนไม่ได้ เขาก็นั่งนั่งแล้วก็แอนกับเพื่อนอีกคนที่เป็นคนต่างชาตินะคะ ถามเขาว่าเออทำไมเธอไม่เปลี่ยนเก้าอี้ เขาบอกว่าเขาไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้เจ้านายสั่งให้เจ้านายเห็นก่อน มันก็มันก็เป็นอีกแบบเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นที่สวีเดนอะสมมติว่าเก้าอี้พังโต๊ะพังอะไรเงี้ยเราก็โทรหาแบบว่า janitor หรือว่าคนที่แบบรับผิดชอบในส่วนเนี้ยเขาก็จะมาเปลี่ยนให้เราเลย มันก็เนี่ยวัฒนธรรมมันก็ต่างกันอะแต่จริงๆสำหรับแอนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอันไหนที่ดีกว่าหรือไม่ดีกว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยชอบแบบไหนนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะแอนก็ end up ทำงานที่บริษัทนี้นะคะ แปด ปีเลยค่ะ และระหว่างช่วงทำงานใน แปด ปีนะคะ ก็มีแบบเหตุการณ์เกิดขึ้นหลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อคลิปหน้าแล้วกันเนาะ ไม่นั้นก็จะแบบยาวเป็น สี่ห้า ชั่วโมงค่ะ แปด ปีนี้ก็ไม่ได้ทำแค่ supply แล้วก็ demand planner อย่างเดียวนะคะ ก็มีการเปลี่ยนไปทำแผนกอื่นด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น marketing หรือว่าเป็นแผนกที่เป็นเหมือน coordinator นั่นเองค่ะ ก็ในช่วง แปด ปีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนปีสุดท้ายอะแอนรู้สึกว่าตัวแอนเองเนี่ยชอบที่จะเหมือนชอบเรื่องเสื้อผ้าชอบเรื่องแฟชั่น ก็คือแบบตอนนั้นก็คือเรารู้สึกเราทำงานอิ่มตัว แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ใช่ตัวเรา เราก็เลยรู้สึกว่า เออเราต้องหาอะไรทำที่มันเป็นตัวเรา หลังจากนั้นเนี่ยแอนก็เลยตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อเป็นแฟชั่นนั่นเองค่ะ อันนี้แอนขอมาเล่าคราวหน้าแล้วกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วงานที่แอนเคยทำที่เป็นทำความสะอาดที่เป็นพาร์ทไทม์เนี่ยแอนยังทำอยู่ไหมใช่ไหมคะ ก็คือตอนที่แอนได้งานในบริษัท cosmetic อันนี้นะคะแอนก็ยังทำความสะอาดอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดที่น้อยลงในช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะ มันก็เหมือนแบบได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึก enjoy ด้วยแหละ เพราะว่าเราไม่ได้เครียดกับการทำความสะอาด เพราะว่าเจ้านายเราเขาก็โอเค แล้วตอนนั้นที่ทำความสะอาดก็คือเหลือแค่ทำความสะอาดอพาร์ตเมนต์กับบ้านแค่สองที่อะไรเงี้ยก็ได้เงินมาเป็นค่าขนมมันก็โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้แอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แอนด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคำถามอะไรเนี่ยก็ถามเข้ามาได้ค่ะ แอนยินดีตอบค่ะ และระหว่าง แปด ปีนะคะ ที่ได้ทำงานในบริษัทเนี้ยก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะในชีวิตไม่ว่าจะเป็น การที่เราเนี่ยเลือกตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะไปเรียนต่อทางด้านแฟชั่น แล้วก็ต้องหางานทำพาร์ทไทม์เพื่อที่จะมาจ่ายค่าเล่าเรียนของเราเพื่อที่จะเราเราจะได้ไปเรียนต่อแฟชั่นนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไม you จะต้องแบบว่าหาเงินมาจ่ายค่าเรียนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าที่สวีเดนเนี่ยจะมีการเรียนฟรีก็คือให้การศึกษาฟรีใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เพราะว่าบางโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือน private school ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเหมือนจ่ายค่าเทอมเราเอง แต่ว่าค่าเทอมที่เราสมมติถ้าเราไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเราสามารถไปกู้มาได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยคือบางโรงเรียนรัฐบาลก็ไม่ได้จ่ายให้เราหมดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะรู้ว่าสมัครเรียนยังไง จะหาที่เรียนยังไง หรือว่าการศึกษาการเรียนที่สวีเดนเป็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะว่าอยากจะรู้อะไรแอนจะได้ทำคลิปแยกให้ค่ะ ส่วนในคลิปหน้านะคะแอนจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าในช่วง แปด ปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชีวิตค่ะ และทำไมถึงตัดสินใจไปเรียนแฟชั่นต่อค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะแอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!